สวัสดีครับพี่น้องครับ คืนนี้เจอกัน บ้านกู่ ตำบลกู่ อำเภอปางกู่ จังหวัดศรีสะเกษครับผม ใช้ใช้ จากโหล ห้าห้าสิบโล เอาใครแน่ถือเป็นมือพักผ่อนของเขาเร็วๆแล้วกัน เติมน้ำมันกันเติมเร็วๆ เอาเร็ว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  หกนาที ตามเวลามาตรฐานครับพี่น้อง เก้าโมง สิบ ห้านาทีต้องเสร็จเพราะว่าตอนนี้เก้าโมง เก้านาทีครับ เมื่อนี้เลิกเกือบหกโมงครึ่งพี่น้อง ก็เลยเก็บซาก็ปกติสิบ นาทีครับสิบกว่านาที แต่ก็บ่เป็นหยังครับมันก็เก็บได้ตามเวลา เอาเร็ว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  ก่อนห้อนเว้ย
เร็ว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  เดือดร้อนเด้อ
เร็วพอปากเปล่าเร็วเร็วเร็ว
บอกทีละสองตัวก่อนนะ
<laughs> คนมาเคยนะ <laughs> ปกติต้องขี่รถไปอ้อมสังกะสีแล้วเนี่ยสามรอบ
ไอ้น้องเขายกทีละสี่ตัวไปเลยไอ้น้อง เอา
เอาเร็ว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  บักนี่ไปลักหมวกผู้ใดมาอีกเนี่ย
หมวก เค เอฟ ซี เลย
หมวกแท้ๆเล่นป่ะเนี่ย เอามาเอามายาวทีม ฮะ ลักมาจะเด็ด
เหมือนผมผู้พันเสนอ
แสดงแสดงว่าเลี้ยงอาบน้ำมือเลี้ยงไม่ต้องเป็นห่วงบอกคันว่าเล่นอยู่มีสระมีน้ำอ่ะ
อ้อมเลยเหรอ อยู่กลางกอเลยเหรออยู่กอกลาง
อย่าว่าแต่น้ำย่านแต่น้ำคุณนั่นหรอวะ
มันก็คืออยู่บ้านโคกจานนั่นแหละ
อืม เร็ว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 
โอ้ยตั้งค่าอย่างดีไปเอาสองตัวโอ้
โอ กันนึกว่าที่หิวเบิดที่น้องเนี่ยเนี่ย
ตั้งค่านึกว่าหิวจะได้สิบตัว
ปาด
ก็
เอาเนี่ยญาติบักหัวตัวได้เรียนอีกเหรอ
นั่นละเมียจะทำก็ต้อง ดูน้อยๆเฮ็ดหลายก็ได้
อ๋อผู้ใดแล้วแล้วปิดแล้วปลาเข็งผู้ใดน่ะ
อัน เอฟ ซี มันเอามาเอาตัวยังเอาอย่างฟ้าวะ
ฮะ
ดีแล้วล่ะ
เอฟ ซี เพิ่นเอามาให้
<laughs>
ที่ยังเอฟซีกุ้ง
ทำท่ายกเออ
เอาไงบอส
เออนั่นนั่น
งานแต่แล้วแต่แล้วไปพูดอีกแล้ว
เอาเร็ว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 
เออสี่ห้าตัวเราไปนะมึงนี่มัน มึงเอาตัวเดียวอยู่แล้วเนาะ
เห็นบ่เห็นบ่มันมีด
อาพี่น้ำนี่อย่างวะ
กินได้น้ำแฟนต้าเนี่ยเห็นบ่เนี่ยเสื้อ
น้ำยาล่างนี้เขาต้อง เอา เอาก็กิน
แขนอีกแล้ว
เอาเร็ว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 ดึงเกม
นั่นนั่นเห็นล้อรถไฟบ่เอาไปนอนไว้
เอาเร็วเร็ว
ยอดเลยล่ะ
เอา เอาไอ้บทฟังอย่างดีเขาบอกว่าเอาเขียนไปห้องรถ ที่ไปอยู่ว่าอย่างนี้เนาะ เอา เอา เอา
<laughs> มันใช้ไม่เห็นหนักว่ามันห้องเห็นอย่างกันมันใช้
มันหนักแล้ว
ใจมันหัวดีเนาะ
ใจมันหัวดีเนาะ ให้แต่ทั้งหนักๆเนาะมาให้ทั้ง
มามันใช้ว่าดีเรื่องมาเจ้าของงู
บักกุ้งกับทั้งนี้งู เฮ้ยเขาฉลาดจะตายเอาไปโง่อย่างเงี้ย
ยกหมองหนักได้ได้กำลังมันบ่มันใช้นะ
มันบ่แข็งแรงตัวน่ะมันยกของเบามองเบาอ่ะ เออมันบ่แข็งแรงคือเฮา โอ้เปีย เฮ้ยนี่ยกงานใจ
แข็งแรงไม่มี โรคภัยเบียดเบียนเนี่ย
เปรียบเปรียบมันตั้งที่ทุกมือ
<laughs>
เอาหาขอต่อตัว
โอ้ยเอาออกมาไปเร็ว
เอายกตั้งร้านเครื่องเครื่องยางหาขอต่อ
เร็วเร็วเร็ว
กันได้ไหม
<laughs> ไปเยอะในถือขา <laughs> ไปบอกว่า
มันก็ยังได้มันหรอก ยังเสียบ
เร็วเร็วเร็วพ่อไอ้สิทธิ์ที่ไปแล้วเร็ว ได้ยินแต่เสียงเลยหันกล้องมาว่าทันน่ะเจ๊เนาก็จำได้ด้วยแหละอ้า บ่หมานเลยมื้อเนี่ยมื้อวานได้สิบเจ็ดบาทอะมื้อนี้บ่ได้จักบาทว่ะ
บ่มีล้นไหม ขนาดท่านนักมวยบ่มีล้นไหม
เนี่ย เอาเร็ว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  เร็วจานนกคุมเร็ว เร็วเร็วเร็วเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวเร็ว พอดีไปฮอดพุ่นสี่โมง สี่โมงตั้งแล้วเที่ยงครึ่ง พอดี กินข้าวเข้าไปเลยนะ ฮอดพุ่นจวดจ้าดฟาดเสียมยังไงเลย
ลูกพี่กินวัดไปนี่
บ่เลี้ยวออกมาจะได้ผู้ใดเปิด
บ่เว้ย
ไปเปิดป่ะเนี่ย บ่บ่รู้เด้อของผู้ใดเอาไปไหม
ดาราเจือมาเมา ของผู้ใด
มาเทียบมาเทียบ
บ่มีเห็นมา
จวดจัดกันพี่น้องที่ได้เฝ้าไปตั้งครับ ได้พักผ่อน ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ